สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีดวงดาวสำคัญที่จะโยกย้ายถึง สาม ดวงค่ะ ได้แก่ ดาวพระศุกร์ซึ่งจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ เก้า พฤศจิกายน และดาวพระอาทิตย์จะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งการโยกย้ายของดวงดาวนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชะตาชีวิตนะคะ ไปติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ คำพยากรณ์ดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสโลแกนที่ว่า แต้มบุญทำงาน โอกาสพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จ ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถือเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ เป็นเดือนที่มีพลังแห่งแต้มบุญที่ได้สั่งสมมาจะเริ่มทำงานอย่างเต็มกำลัง เปิดประตูสู่โอกาสแห่งความสำเร็จ และความก้าวหน้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พลังงานของดวงดาวที่เกื้อหนุนจะส่งผลให้มีผู้คนมากหน้าหลายตา เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือและสนับสนุน ทำให้แผนการต่างๆที่เคยติดขัด สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม ศักยภาพอันมหาศาลนี้ไม่ได้มาโดยง่าย แต่เรียกร้องให้ท่านต้องลงมือทำอย่างจริงจัง มีความคิดรอบคอบในการตัดสินใจ และการบริหารจัดการความท้าทายอย่างมีสติ เพื่อคว้าความสำเร็จที่รออยู่ตรงหน้าให้ได้ ในด้านการงานเป็นเดือนแห่งความก้าวหน้าและการสนับสนุนในเชิงกลยุทธ์ เดือนพฤศจิกายนเปรียบเสมือนช่วงเวลาทองสำหรับการพัฒนาอาชีพของชาวลัคนาราศีกรกฎ พลังแห่งสายสัมพันธ์และเครือข่ายที่ท่านถนัดจะกลายเป็นขุมทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้ โอกาสจะหลั่งไหลเข้ามาจากหลายทิศหลายทาง ทำให้เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการริเริ่มแผนงานใหม่ๆ แสดงศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่ และสร้างความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ความสำเร็จในด้านการงานในเดือนนี้จะได้รับแรงส่งจากปรากฏการณ์ของดวงดาวที่สำคัญ คือดาวพระพฤหัส ซึ่งโคจรเข้ามาทับลัคนาในตำแหน่งมหาอุด และเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุด ทำให้ดึงดูดความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือผู้มีอิทธิพล พวกเขาพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้การสนับสนุน และช่วยเหลือเกื้อกูลโครงการต่างๆของคุณให้สำเร็จลุล่วง ส่วนดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ รวมตัวกันในภพพันธุ เป็นกลุ่มดาวเดอะสตาร์ ซึ่งช่วงครึ่งเดือนแรกจะส่งผลให้การร่วมมือการเจรจา และการสร้างพันธมิตรโดดเด่นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ จะดึงดูดผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่มีกำลังมาผลักดันโครงการให้สำเร็จ ส่วนดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพกัมมะหรือว่าการงาน ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน ซึ่งจะนำมาซึ่งโอกาสทางการงานโดยไม่คาดคิด หรือได้งานแบบฟลุกๆ หรือมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือทำงานกับชาวต่างชาติ หรือโครงการที่มีอาจจะมีความหลากหลาย และไม่หยุดนิ่ง ซึ่งเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เยี่ยมยอดในการนำความรู้เดิม หรือโครงการเก่าๆที่เคยพับเก็บไว้ กลับมาปัดฝุ่นและทำใหม่ ส่วนอิทธิพลของดาวอังคารในภพพุตตะ และดาวเกตในภพกัมมะ จะส่งเสริมให้การนำของเก่ามาปรับปรุง หรือนำเสนอไอเดียเดิมในรูปแบบใหม่ๆ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ความคิดสร้างสรรค์ที่ใส่เข้าไป จะทำให้ผลงานโดดเด่น และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างขึ้น ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่โดดเด่นนี้ จะส่งผลโดยตรงไปสู่ความมั่งคั่งทางการเงินที่กำลังจะตามมา ช่วงนี้นะคะเป็นเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว แต่ว่าต้องอาศัยความรอบคอบด้วยค่ะ ภาพรวมของการเงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะมีสองด้านค่ะ ที่เด่นชัดคือโอกาสในการสร้างผลกำไรอย่างมหาศาล แต่อีกด้านหนึ่งก็แฝงไปด้วยความผันผวนและความเสี่ยงสูง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความกล้าและความรอบคอบควบคู่กันไป วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นช่วงเวลาทอง เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่านิจจังคะราชาโยค ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเงิน ปรากฏการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเมื่อดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงิน ซึ่งโคจรในตำแหน่งที่อ่อนกำลังเป็นนิจ ได้รับการเกื้อหนุนจากดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุด เรียกว่าเกษตราธิบดี จึงช่วยพลิกฟื้นดวงชะตาทางการเงิน ให้เป็นราชาโชคอย่างน่าอัศจรรย์ ส่งผลให้ช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการเจรจาต่อรอง สร้างรายได้ และอาจมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ หรือทำกำไรได้เป็นถุงเป็นถัง ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณยังต้องระวังเรื่องทุกขลาภนะคะ หรือว่าความโชคดีที่มาพร้อมกับปัญหาบางอย่าง กล่าวคือความสำเร็จอาจไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งแรก แต่จะไปสำเร็จในครั้งที่สอง หรือครั้งที่สาม จากการเรียนรู้ข้อผิดพลาด หรืออาจหมายถึงการได้รับโอกาสที่ดี แต่ต้องไปเจอกับคนที่บิดพลิ้วสัญญา ดังนั้นการบริหารจัดการความเสี่ยงจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ข้อแนะนำในทางด้านการเงินนะคะ เพื่อที่จะรับมือกับความผันผวนและสร้างผลประโยชน์สูงสุดจากโอกาสทางการเงินในเดือนนี้ งดรับเงินสดนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกบิดพลิ้ว ควรให้ความสำคัญกับการรับชำระเป็นเงินสด หรืออย่างน้อยที่สุดนะคะ คุณควรจะมีการวางเงินมัดจำก่อนที่จะเริ่มทำงานค่ะ นอกจากนี้ควรจำกัดความเสี่ยงนะคะ ควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น และจำกัดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ เน้นการลงทุนด้วยไอเดีย ความรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในสายสัมพันธ์หรือว่า connection นะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งที่มาของโอกาส และผลกำไรที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ค่ะ จากความมั่งคั่งทางวัตถุ สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัวในเรื่องของหัวใจได้เช่นกันค่ะ ในเรื่องของความรักเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนผ่านและตัดสินใจค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ ความชัดเจนและการสื่อสารที่จะเปิดใจต่อกัน จะกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิตรักค่ะ คนมีคู่นะคะ คุณจะเจอบททดสอบสู่ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ความสัมพันธ์ของคนมีคู่จะมีบรรยากาศสองขั้วเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ ในด้านหนึ่ง อิทธิพลของดาวพุธและดาวศุกร์จะช่วยสร้างช่วงเวลาแห่งความกลมเกลียว เข้าใจและเอื้ออาทรต่อกัน แต่ในอีกด้านหนึ่ง อิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหู อาจก่อให้เกิดความตึงเครียด ความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของเป้าหมาย การเงิน หรือแรงกดดันจากปัจจัยภายนอก ปัญหาหลักที่ควรระวังนะคะ คือแนวโน้มที่จะเงียบ หรือเก็บความรู้สึกไว้แทนที่จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา คำแนะนำก็คือ ควรที่จะสื่อสารกันอย่างเปิดเผย จริงใจ และใช้เหตุผล จะเป็นกุญแจที่จะช่วยให้คุณและคนรัก สามารถก้าวข้ามช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญนี้ไปได้ค่ะ และจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและมั่นคงในระยะยาว สำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเปิดใจรับโอกาสแห่งรักครั้งใหม่ค่ะ เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้เจอคนใหม่ๆ คนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะคนที่มีแนวโน้มที่จะเข้ามามีโปรไฟล์ดี มีวุฒิภาวะสูง การงานมั่นคง และอาจได้เจอกันผ่านการทำงาน หรือจากการแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตามนะคะ อุปสรรคสำคัญที่สุดอาจมาจากตัวคุณเอง ที่ยังคงลังเลไม่กล้าเปิดใจอย่างเต็มที่ เนื่องจากความเจ็บปวดในอดีตที่ยังขยาดอยู่ ขอแนะนำให้คุณลองปล่อยวางความรู้สึกเดิมๆนะคะ และให้โอกาสกับตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และหากมัวแต่ลังเล โอกาสดีๆครั้งนี้อาจจะหลุดไปอย่างน่าเสียดายค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ดังนั้นควรจะดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจ เพราะจะทำให้คุณสามารถคว้าความสำเร็จได้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งทำให้การใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ คุณควรระวังเกี่ยวกับความเครียดสะสมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการทำงานหนัก และก็ความกดดันอาจนำไปสู่ความเครียด ทำให้นอนไม่หลับ ส่งผลให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงนะคะ นอกจากนี้ควรระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ลำคอ ปัญหากระเพาะอาหารและลำไส้ รวมถึงโรคภูมิแพ้ทางผิวหนังค่ะ ค่ะและยังมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยกระทันหันนะคะและนอกจากสุขภาพของตัวท่านเองแล้วนะคะควรที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยนะคะแต่หากมีอาการเจ็บป่วยใดเกิดขึ้นนะคะแนวโน้มการฟื้นตัวก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วและเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะในเดือนนี้นะคะคุณยังต้องระวังความใจร้อนนะคะอย่าวู่วามเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายและข้อผิดพลาดได้ง่ายค่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะควรระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ นอกจากอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วนะคะคุณควรระวังอุบัติเหตุจากไฟฟ้าหรือว่าไฟค่ะ ข้อพึงระวังอีกอย่างนะคะก็คือเอกสารและข้อตกลงนะคะในการร่วมมือหรือทำสัญญากับผู้อื่นคุณควรที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของเอกสารเพื่อป้องกันข้อพิพาทและการถูกเบียดเบียนผลประโยชน์และยังต้องระวังความขัดแย้งซึ่งมีเกณฑ์ที่จะเกิดจากลูกน้องบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งจะต้องใช้ความรอบคอบในการจัดการค่ะ ข้อแนะนำสำหรับการเสริมดวงชะตาในเดือนนี้นะคะ หนึ่ง ใช้มนุษยสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ค่ะสร้างเครือข่ายของคุณนะคะอย่างเต็มที่เพราะโอกาสและความช่วยเหลือส่วนใหญ่จะมาจากคนรอบตัว สอง กล้าที่จะขอความช่วยเหลือค่ะเมื่อรู้สึกว่างานเราหนักเกินไปนะคะคุณอย่าลังเลควรที่จะหาคนมาช่วยทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีอย่าทำอะไรเพียงลำพังค่ะ ข้อที่สาม ปล่อยวางอดีตนะคะสำหรับคนโสดควรที่จะฝึกฝนจิตใจและปล่อยวางความรู้สึกเก่าๆที่คอยฉุดรั้งเพื่อจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้ความสุขครั้งใหม่ได้เข้ามาค่ะข้อสี่ การสื่อสารอย่างเปิดใจนะคะในทุกๆครั้งความสัมพันธ์พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะคะก็จะแก้ไขความขัดแย้งก่อนที่จะบานปลายได้ค่ะบทสรุปนะคะของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คือเป็นเดือนแห่งศักยภาพที่ชาวราศีกรกฎต้องคว้าไว้ให้มั่นเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลจะมอบรางวัลตอบแทนให้แก่ผู้ที่ทำงานอย่างหนักคิดอย่างมีกลยุทธ์และไม่ละเลยการดูแลตนเองความสำเร็จที่ท่านสร้างสรรค์ในเดือนนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลในปัจจุบันแต่ยังจะเป็นรากฐานอันมั่นคงสู่ความรุ่งโรจน์ในปีถัดไปขอเพียงแต่คุณมีความกล้าที่จะลงมือทำและเปิดใจรับโอกาสที่เข้ามาขอให้ลัคนาราศีกรกฎประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเฮงๆรวยๆตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ผู้เลขนำโชคนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะได้แก่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า เก้า หก สี่ หก เก้า และ แปด เจ็ด ค่ะซึ่งคู่เลขนะคะสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้ค่ะและสามารถนำไปใช้เป็นรหัส เอ ที เอ็ม พาสเวิร์ด ต่างๆตัวเลขต่อท้ายไลน์หรือเลขนำโชคได้ค่ะ ค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์ของเดือนพฤศจิกายนเพียงเท่านี้นะคะคำพยากรณ์เป็นเพียงคำทำนายกว้างๆนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลหากต้องการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญยังต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยค่ะแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะและก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ซึ่งจะรับจัดทัวร์โรงแรมรถรับส่งและจองรอบกอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามากับทางรายการได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ